ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเราวัดนี่ก่อน เราจะวัดหมุดอะ กี่เมตรนะแล้วเราไปเทียบกับโฉนดแล้วเดี๋ยวเราเอาไปออกแบบ เนี่ยเราก็ถ่ายโฉนดมาละเดี๋ยวเราเขียนตัวเลขนี้ลงไปเลย ก็ใช้อะไรครับตลับเมตร <laughs> ตลับเมตรเมฆ เอาตลับเมตรมาเปล่า แกอย่าบอกนะ ฉันชวนแกมาวัดที่แล้วแกไม่เอาตลับเมตรมาแล้วมันจะวัดยังไง เอางี้มีวิธี เดี๋ยว ใช้วิธีนี้อันนี้เป็นวิชาดั้งเดิมเลยตั้งแต่เรียน survey เดี๋ยวลุงช่างจะเดินนับก้าวแล้วจะจดไว้ว่าจากตรงนี้ไปตรงนี้กี่ก้าวนะครับเสร็จแล้วเราไปหากันว่า1ก้าวของเราเนี่ยเท่าไหร่นะคูณกลับมา เราก็จะได้ระยะคร่าวๆนะโอ้โหไปดูที่มาตั้งไกลแล้วไม่มีตลับเมตรให้กลับได้ไง ก็ใช้วิธีนี้นะคุณก็จดเป็นก้าวมาเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเราไปลอง calibrate ดูว่าเฮ้ยเดินนัก19 29แล้วเฉลี่ยมาว่าก้าวละเท่าไหร่ จะเดินเลยจะได้รู้ว่าเดี๋ยวแต่ละคนเป็นไง เดี๋ยวกลับไปหาที่มันแข็งๆหน่อยแล้วเราลองไปวัดดูว่าต้องเอาตลับเมตรด้วยไงวัดดูว่าเอ้ยแต่ละก้าวของลุงช่างกับแต่ละก้าวของเจ้าเมฆมันเนี่ยเท่าไหร่แล้วลองคูณออกมาแล้วตัวเลขตรงกันไหม แล้วอยากรู้ว่ามันตรงกันจริงๆไหมเดี๋ยวขับรถเอาตลับเมตรมาวัดตรงนี้จริงๆอีกทีนึง จะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาเราไปทำแบบนี้มันมี error อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ไปเดี๋ยว ไปกลับไปที่ออฟฟิศ
2 hours later.
มาเอาตลับเมตรมา ไปจับศูนย์ที่โน่น เอา20เซนโอ้โหดูตลับเมตรดูตลับเมตรมันยังไม่ซื้อใหม่เลยไปจับที่20นะไปจับที่20จับที่20 20ตรงหมุดกลางหมุด อุ้ยอายเขาไหมเนี่ยตลับเมตรโอ้โห หมุด ที่ ปั๊บ ข้างล่างก็ได้15อ่ะจับไว้จับไว้จับไว้15 15 86อ่ะ15.86แต่ว่าเราจับที่20ไม่ได้จับจาก0หักไป20 15.86จับที่20ใช่ไหม
นะครับ
ลบ 0.2 ถูกป่าวะ ถูกครับลบ 0.2 ก็เท่า15 8 15.66 เมตร ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวครูดู อ่ะลองมาดูเมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาแล้วอันนี้เขียนให้ดู มีที่ดินก่อนมีที่ดินก่อนปื๊ดปั๊บที่ดินเราปั๊บเสร็จแล้วเรามีหมุดที่ใช่ไหมอันแรกอยู่นี่โอเคอันแรกตั้งใช่ไหมอันที่สองอยู่ไหนอยู่นี่เสร็จแล้วของจริงเนี่ยเราวัดได้เท่าไหร่เราวัดได้ที่อุตส่าห์เอาตลับเมตรกลับไปวัดเท่าไหร่นะ 15.66 ของลุงช่างวัดได้ทั้งหมดเท่าไหร่25 9ใช่ไหมครับเท่ากับ25 9ก็เท่ากับทั้งหมด 15.66 หารด้วย 25 19 ลุงช่างก็เท่ากับ 0.626 เอา 0.63 แล้วกันประมาณ 0.63 วันหลังไม่ลืมตลับเมตรไปก็ถ้าจำตัวเลขนี้ได้ก็ 9999 ไปคูณไป 0.63 อ่ะอย่างของเจ้าเมฆแต่ละคนไม่เท่ากันนะเจ้าเมฆก็คือ 15.66 แต่ของเจ้าเมฆเนี่ยมันเดินได้มันได้ 23 9 0.68 แต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอที่ดินสวยๆอยากจะพอรู้หน้ากว้างประมาณกี่สิบกี่ร้อยเมตรคุณก็เดินเอานะครับมันอาจจะไม่เป๊ะแต่อย่างน้อยก็ใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นได้